สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ hope ประกายแสงแห่งความหวังนะครับ อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นมาโดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับแล้วก็จะส่งผลกระทบให้กับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุอย่างร้ายแรงรวมถึงครอบครัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กำลังใจครับสำคัญที่สุดให้กับพวกเขาเพื่อเขาจะได้ต่อสู้วันเวลาอันเลวร้ายนี้ไปให้ได้ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับน้องชมพู่นะครับ อันนี้คือคุณแม่น้องชมพู่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้น้องชมพู่ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับคือตอนนั้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือพาน้องไปเที่ยวที่นครราชสีมาค่ะ น้องอยากทำบุญ กำลังจะเลี้ยวขวาเข้าบ้าน แต่รถ รถเก๋งคันคู่กรณีเนี่ยได้ขับมาชนด้านหลัง ทำให้น้องกระเด็นไปไกล
เห็นด้านด้านด้านซ้ายมือของน้องที่ศีรษะน้องรู้สึกว่าจะเป็น รู้สึกจะมีบาดแผลในการผ่าแล้วก็น้องก็สมองยุบลงไปด้วยใช่ไหมตอนนี้บุ๋มลงไปเลยแล้วคู่กรณีครับมีการมารับผิดชอบอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ อันนี้ ค่ะ เขาก็มายอมรับผิด แต่ว่าเขาไม่ได้มาดูแล คือแบบจะมีน้ำใจมาเยี่ยมน้องก็ไม่เคย
ทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายนี้เอามาจากไหนครับเนี่ย
ก็มีหยิบยืมญาติพี่น้องมาค่ะ ก็เป็นหนี้เป็นสิน จะรักษาลูก อยากให้ลูกหาย อยากให้เขาเรียกแม่ เขาก็รับรู้ค่ะ คือเราก็คุยกับเขาให้กำลังใจเขา บอกว่าเดี๋ยวก็หายลูก
เอาละครับวันนี้นะครับรายการ hope ประกายแสงแห่งความหวังนะครับจะมอบเงินไว้ หนึ่งหมื่น บาทให้กับครอบครัวของน้องชมพู่ไว้ต่อสู้ในวันพักหน้านะครับจะได้มีกำลังใจกันต่อไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในนามสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ที่ได้ทุ่มเทดูแลน้องชมพู่ และขอให้น้องมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงขึ้นครับ
ถึงแม้ว่าอุบัติเหตุจะทำให้ครอบครัวของน้องชมพู่นั้นทนทุกข์ทรมานใจ กำลังใจจากสังคมและคนรอบข้างนั้นที่มอบให้จะทำให้พวกเขานั้นก้าวผ่านอุปสรรคในครั้งนี้โดยไม่ยากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอยืนเคียงข้างกับผู้ที่ประสบปัญหาให้ยืนหยัดต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ที่สวยงามกว่า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
ช่วยให้ลูกหลานของเราไม่สูญเสียโอกาสทางการศึกษา
เติมเต็มความฝันของผู้ด้อยโอกาสไม่ให้สูญสลาย
ร่วมปกป้องสิ่งแวดล้อมไม่ให้สูญหาย
ดูแลรักษาศิลปวัฒนธรรมไม่ให้สูญสิ้น
สิ่งดีๆเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่ได้รับจากน้ำใจของคุณทุกๆคน